สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะคะ เสี่ยตั้มเจณี วันนี้เรามาชมบรรยากาศเช้าๆนะคะ ที่แม่น้ำแม่เมย อำเภอแม่สอง จังหวัดท่าสองยางนะคะ เอ้ย ขออภัยค่ะ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากนะคะ ที่นี่วิวทิวทัศน์สวยมาก เดี๋ยวเราพาเดินชมนะ ด้านใน อากาศดีมากนะคะ อากาศนี่แบบเย็นสบายมาก อากาศดีมากเย็นสบายมากนะคะ ว้าว บรรยากาศเช้าๆนะคะ หมอก สวยมากนะคะ ถ้ามาแต่ดึกกว่านี้นี่น่าจะสวยกว่านี้ เพราะอันนี้เริ่มแบบ นี่นะคะ ท้องทะเลหมอก สวยงามมากๆค่ะอากาศเย็นนะคะ อากาศเย็น หายใจได้โล่งเต็มปอดมากเลยนะคะ ผักที่นี่สวยนะคะ คุณลุงปลูกผักอยู่ด้านล่าง วันนี้คุณลุงไม่มาแต่เช้านะคะเมื่อวานหนูพาลงไปนู่นข้างล่างด้านนู้นนะคะ เมื่อวานลงไปข้างล่างนู้น แต่วันนี้เสี่ยตั้มไม่มาด้วยลงไปไม่ได้นะคะ อ่า เสี่ยตั้มไปกับหลวงตาแล้ว หลวงตาท่านจาริกธุดงค์ออกไปแล้ว หนูก็เลยมาถ่ายวิวถ่ายบรรยากาศสวยๆนะคะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ญาติธรรมนะคะ ได้รับชมกันสวยมากๆนะคะ หมอกทางนี้เริ่มจางแล้วเพราะแสงอาทิตย์เริ่มมาแล้วนะคะทางนี้เริ่มจางแล้วแสงอาทิตย์เริ่มมานะคะ แม่น้ำแม่เมยนะคะ ใครที่อยากมาเที่ยวนะคะ จุดพักรถนะคะ เป็นหมวดการทางแม่สลิดนะคะ ก็เป็นแม่น้ำแม่เมย ท่าเรืออยู่ตรงนู้นนะคะ ท่าเรือแม่สลิดอยู่ตรงนู้น ที่หนูพาไปดูเมื่อวานนะคะ ต้องเดินเลาะด้านล่างนี้ลงไปนะคะ จะเป็นแม่น้ำแม่เมย ไอจะเป็นท่าเรือนะคะ ก็ที่นี่ถ้าใครอยากมาก็มีจุดรับนักท่องเที่ยวนะคะ มีห้องน้ำห้องท่านะคะ มีห้องน้ำห้องท่ามีอะไรเรียบร้อยนะคะ ก็ สวยสวยนะคะ ที่นี่แม่น้ำแม่เมย ตำบลแม่สอง อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากนะคะ สวยมากๆเลยนู่นภูเขาไม่เห็นเลย ถ้ามาตอนเช้าภูเขาไม่เห็น ปกตินี่นะคะ จุดนี้จะเป็นภูเขาใหญ่มาก สามลูกเรียงกันที่หนูถ่ายให้ดูเมื่อวานนะคะ นี่ แต่ตอนเช้านี้ไม่เห็นภูเขาเลยนะคะ หมอกเต็มไม่มีภูเขาเลย ภูเขาไม่มี ภูเขาหายวับไปกับตา <laughs> ไม่มีภูเขา แต่ตอนกลางวันนี่ภูเขาใหญ่มาก ลูกใหญ่มากแล้วก็สูงมากนะคะ ภูเขา ค่ะ เดี๋ยวหนูพาไป กันต่อนะคะ ไป ตามขบวนนะคะ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒกันต่อ ก็สำหรับคลิปนี้พาญาติธรรมมาดู <coughs> วิวบรรยากาศนะคะ ที่สวยๆนะคะ ตอนเช้ารับอากาศเย็นๆสบายเข้าปอดนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ รักษาสุขภาพด้วย เพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนตอนเช้านี่หนาวมาก เหมือนที่นี่เหมือนกันนะคะ ตอนเช้านี่หนาวมาก แต่ตอนกลางวันนี่ร้อนแบบร้อนมากนะคะ ก็ให้ ศรัทธาญาติธรรมนะคะ ได้ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ดูแม่น้ำ ไหลแบบ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ก็ห่มผ้าห่มหนาๆเนาะ ใส่เสื้อกันหนาว ค่ะ แม่น้ำ นี่นะคะ บรรยากาศ นู่นต้องไปข้างล่างนะคะ นู่นต้องไปด้านล่างนู่นถึงจะเห็นท่าเรือนะคะ ท่าเรืออยู่ด้านล่าง อันนี้ ไม่เห็น ดูหมอกนะคะ นี่หมอกนะคะ ภูเขาใหญ่นะคะ ที่จริงเป็นภูเขานะคะ ตรงนี้นี่ ตรงนี้นี่เป็นภูเขานะคะ ภูเขาใหญ่มาก แต่ไม่เห็นภูเขาเลย กำลังเริ่มซาซาหน่อยเห็นต้นไม้ละ นะคะ แม่น้ำก็ไหลเชี่ยวนะคะ แม่น้ำนี่ไหลเชี่ยวมากเลย นู่น เมื่อวานเห็นเขามา จับปลากันอยู่ เรือยนต์วิ่งแล้วนะคะ นู่น เสียงเรือยนต์ รับ อ่า หกโมงเช้านะคะ รับคนข้ามฝั่งจากฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้น รับคนข้ามฝั่งจากฝั่งนู้นมาถึง อ่า มาฝั่งไทยเนาะ หกโมงเช้าถึงสิบโมง แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็คือ อ่า อีกรอบหนึ่งก็คือบ่ายนะคะ บ่าย สี่โมงถึงหกโมงเย็นนะคะรับอีกรอบนึงนักเรียนก็มาเรียนที่นี่นะคะนักเรียนทางด้านนู้นทางนู้นเป็น พี่ๆท่านบอกว่าเป็นกะเหรี่ยง กะเหรี่ยงพม่า นะคะ ท่านบอกอย่างนั้น ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะรับชมที่ YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจณี นะคะ ใครอยากมาเที่ยวมาได้เลยนะคะแต่มาแต่เช้าเช้าเช้ากว่านี้เช้ากว่านี้นะคะ จะไม่เห็นสายน้ำเลยจะหมอก อ่าหมอกคุมสายน้ำเลย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะ